สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาเล่าประสบการณ์วันที่ แผ่นดินไหวนะคะว่า เกิด ความรู้สึกมันเป็นอย่างไรเนาะ เรานั่งอยู่ในบ้านเราไม่ได้อยู่ที่คอนโดใช่ไหมเราอยู่ในบ้านเราก็นั่งกำลังจะกินข้าวกำลังจะกินข้าวกำลังจะตั้งกล้องทำคลิปเลยจ้ะเพื่อนๆก็นั่งอยู่เก้าอี้นะเพื่อนๆเฮ้ย มันอย่างนี้เลย แต่มันก็ไม่ได้แรงอย่างนี้นะก็ โยกเยกโยกเยกเฮ้ย เราก็ว่าเอ้ยเราปวดหัวอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเฮ้ยเราเวียนหัวหรือเปล่าเฮ้ย เราจะตายแล้วเหรอนี่เหรอหรือว่าคนที่เป็นอะไรฉุกเฉินเป็นแบบนี้เหรออะไรเงี้ย แต่พอเงยมองดูเพดานพัดลมเพดานค่ะ มันแกว่งมันไกวแล้วก็รูปที่แขวนอยู่ข้างฝามันก็แกว่ง เราไม่ได้คิดถึงแผ่นดินไหวเฮ้ย เพราะว่าก่อนหน้านั้นคนข้างๆบ้านกันเนี่ยเขาเสียชีวิตอันนี้พูดเลยนะ เฮ้ยผีหลอกเราเปล่าวะผีหลอกเราหรือเปล่ามันโยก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  เราคิดของเราเองเราไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแผ่นดินไหวทีนี้เราได้ยินคนเขาวิ่งออกเขาบอกออกมาออกมาออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราถึงรู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวก็ครั้งแรกในชีวิตนะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะวิ่งออกไปแหละเพื่อนๆนึกถึงเลยว่าเปิดตู้ดึงกระเป๋า มาเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เก็บของที่สำคัญอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วก็เราก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ชุดหนึ่งสองชุดอะไรเนี่ยอะไรที่มันสำคัญจับโยนจับโยนกับเพื่อนเพราะว่ามันก็ยังมีของแก้วแหวนเงินทองเราก็พอมีบ้างอยู่ในนั้นนะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะ เก็บเก็บเก็บแล้วก็เปิดประตูหลังบ้านถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาวิ่งออกหลังบ้านเลยประมาณนี้โอ้โหเพื่อนๆมันเกิดอาการช็อกเลยนะเพื่อน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนี่ในชีวิตนี่ไม่เคยเจอแบบนี้ ช็อกนี่คือเลยว่า เราเข้าใจเราคนที่เป็นอาการบ้านหมุนนี่เป็นแบบนี้จริงๆเราก็ไม่เคยเป็นเพราะว่าเราก็ความดันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วก็เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น พอเหตุการณ์พ้นไปก็ไปนั่งคุยโอ้ เชื่อไหมเพื่อนๆบางคนที่เขาผู้สูงอายุนี่เขามานั่งคุกเข่านี่นะกอดเข่าเลยนะเขาบอกเขาก็ไม่เคยเจออะไรอย่างงี้นะคะเพื่อนโอ้มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเรา60บวกแล้วเราไม่เคยเจอแต่ว่า เมื่อก่อนมันก็มีนะเราทำงานในออฟฟิศมันก็มีโคมไฟมันแกว่งนิดหน่อยพอรู้สึกโอ้โฮอันนี้มันแรงแรงมากจริงๆเลยค่ะเพื่อนโอ้โฮแบบพอสักพักหนึ่งเรามาดูข่าวในมือถือนี่มีเพื่อนใน Creator นี่แหละโทรมาถาม เขาบอกเขานึกถึงพี่หนึ่งคนแรกเลยพี่หนึ่งอยู่คอนโดอะไรงี้โอ้แบบว่าพอเราไปเปิดดูมือถือนะเพื่อนๆ ตึกที่จตุจักรที่ถล่มนะโอ้โฮแบบ โอ้โฮนี่เหรอเขาเรียกว่าแผ่นดินไหวนะ บางทีเราก็ ไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้คิดอะไรกำลังจะตั้งกล้องกินข้าวกำลังจะทำคลิปนี่แหละเพื่อนๆวางเลยค่ะกินวันนั้นน่ะกินข้าวไม่ลงเลยนอนไม่หลับเลยค่ะเพื่อนๆใครเป็นบ้าง ตัวเองรู้สึกแล้วก็ อาการแบบนี้มันก็ยังอยู่กับตัวเรานะเพื่อนๆยังไม่ได้หายขาดนะคะ มันรู้สึก มันรู้สึกบอกมันอธิบายไม่ถูกอะเพื่อนๆใครเพื่อนๆเป็นไหมคงอีกหลายวันมันอาการมันช็อกอยู่อะมันช็อกอะมันช็อกแบบไหนก็ไม่รู้บางทีอาการช็อกมันก็เป็นลมวูบไปนะอันนี้มัน บอกอธิบายไม่ถูกนะเพื่อนใครเป็นบ้างเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังว่าประสบการณ์นี่นะเราก็ เอาก่อนเอาทะเบียนบ้านเรามีอะไรๆสมุดธนาคาร โทรศัพท์สายโทรศัพท์จับโยนๆๆๆเลยเพื่อนเป็นอย่างงี้จริงๆนะก็มาเล่าสู่กันฟังนะว่าประสบการณ์นี่สอนให้เรา <laughs> จริงๆนะ ไม่เคยเจอเป็นบทเรียนราคาแพงจริงนะคะก็มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจนะคะทุกรับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวขอบคุณนะคะตอนนี้เข้าสู่หมวดปกติแล้วค่ะมาเช็คที่คอนโดก็ปกติค่ะคลิปยาวแล้วค่ะไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย